بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله سبحانه وتعالى بالعياذ بالله من الشيطان الرجيم ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين อัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้เราได้ตื่นขึ้นมาในยามเช้าอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็ยามเช้าของเราที่สำคัญที่สุดก็คือการได้สัมผัสกับกะลามุลลอฮ์นะครับได้สัมผัสกับอัลกุรอานคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อชโลมความรู้สึกของเรานะครับแล้วก็เติมพลังก่อนที่เราจะออกไปสู่การประกอบอาชีพนะไปสู่การรับผิดชอบในภารกิจในหน้าที่ต่างๆในสังคมนะครับและเป็นชักซียะห์นะครับเป็นบุคลิกภาพของมุสลิมและเป็นภารกิจหรือเป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องอยู่กับอัลกุรอานและนำสิ่งที่เข้าใจจากอัลกุรอานไปสู่การปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับอายะที่อ่านผ่านในซูเราะห์อัลอัมบิยะห์อายะที่สี่สิบเจ็ดอ่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเหตุการณ์ในวันกิยามะห์เหตุการณ์ในวันกิยามะห์นะครับก็คือเรื่องราวหรือว่าสถานการณ์ที่มนุษย์ทุกคนทั้งศรัทธาและไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะต้องไปเผชิญเป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำหน้าที่ในการสอบสวนเราทุกคนที่ถูกนำกลับไปไปยังที่นั่นจะต้องจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราได้กระทำไว้ในโลกดุนยานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะนะดะอุลมะวาซีนะวะนะดะอุลมะวาซีนัลกิสตลิยอมิลกิยามะฟะลาตุซลิมุนัฟซุนชัยอาเราจะวางตาชั่งแห่งความยุติธรรมลงนะครับพอถึงวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ก็จะนำตาชั่งแห่งความยุติธรรมลิยอมิลกิยามะห์ในวันกิยามะฮ์ฟะลาตุซลามุนัฟซุนชัยอาในวันนั้นฟะลาตุซลามุนัฟซุนไม่มีชีวิตหนึ่งไม่มีใครนะครับจากบ่าวของพระองค์เนี่ย จะ ถูกอาธรรม นะฟะลาตุสลัมนัฟซุนชัยอา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ ไม่อาธรรม ไม่มี สิ่งหนึ่งสิ่งใด นะครับ ที่เราจะถูกอาธรรมในการตัดสิน การตัดสินในวันโลกหน้านะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเผย ให้เราได้เห็นทั้งหมดในสิ่งที่เรากระทำและเป็นการตัดสินที่ยุติธรรม เราจะไม่ถูกซอเลมในเรื่องหนึ่งเรื่องใด เวงกานะมิสกอละฮับบะติมินคอรดันอะตัยนาบิฮาแม้นว่า น้ำหนัก นะความดีและความชั่ว เท่ากับ ฮับบะ มินคอรดัน เท่ากับเมล็ดผักกาดเมล็ดหนึ่ง อะตัยนาบิฮาอัลลอฮ์ก็จะนำมันมา เพื่อการตัดสิน วะกะฟาบินาฮาซิบีนเป็นการเพียงพอแล้ว สำหรับการตัดสินของเรา บินาฮาซิบีนการตัดสินของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นการเพียงพอ นะครับ มนุษย์จะไม่มีข้อโต้แย้งมนุษย์จะไม่มี คำวิพากษ์วิจารณ์เพราะเป็นการตัดสินที่ยุติธรรม นะครับ ในยะนี้สิ่งที่เราเห็น และก็เป็นข้อเตือนใจในเช้าวันนี้ ก็คือ ในเรื่องของ การกระทำนะครับความดีแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เราต้องรีบทำความชั่วแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ต้องรีบทิ้ง เราจะประมาทไม่ได้ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ เมล็ดเท่าเมล็ดผักกาดความชั่วเท่าเมล็ดผักกาดมันไม่ มันไม่หนักบนตาชั่ง อัลลอฮ์ไม่ จับเรา ไปสู่การลงโทษหรอกว่าเป็นความชั่วเพียงเล็กน้อยบางครั้งความชั่วเท่าเมล็ดผักกาดมันอาจจะ นำเราลงไปสู่หายนะในวันกิยามะฮ์ก็ได้ เมื่อน้ำหนักเท่าเมล็ดผักกาดเนี่ยมันล้ำ น้ำหนักแห่งความดีนะครับความชั่วที่เราได้กระทำไว้เท่าเมล็ดผักกาดแล้วก็มันล้ำความดีไปนิดเดียวเนี่ย แน่นอนว่าการตัดสินนั้นยุติธรรม นะครับอัลลอฮ์จะตัดสินไปตามอามันที่เราได้ปฏิบัติ นะครับดังนั้นชีวิตประจำวันในแต่ละวัน เราจะเลินเล่อเราจะประมาทไม่ได้ อะไรที่เป็นความดีที่เรา เห็นณเวลานั้นเราต้องรีบปฏิบัติอะไรที่เป็นความชั่ว ที่เราเห็นที่เรา เอ่ออยากจะทำที่เรา เห็นคนอื่นเขาทำนะครับเราต้องหลีกห่างแม้ว่าจะเป็นความชั่วเพียงเล็กน้อยก็ตาม นะครับ สายตาก็ดีคำพูดก็ดีแล้วก็ หูของเราก็ดีสามเส้นทางเนี่ย นะจะนำความชั่วเข้าไปสู่จิตใจของเรา นะครับหากว่าเราปล่อยสายตาของเราปล่อยหูของเรา ปล่อยคำพูดของเราไปตามความรู้สึกหรือไปตามกระแสที่มีอยู่ในสังคม ไม่นานนักนะครับหัวใจของเราก็จะแข็งกระด้างเมื่อมันแข็งกระด้างเมื่อไหร่ความชั่วเท่าภูเขามันก็พร้อมที่จะที่จะทำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจเรา ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาหัวใจเราเต็มไปด้วยศรัทธาแม้ความชั่วเพียงเท่าเมล็ดผักกาดมันก็รู้สึกกลัวเหมือนกับว่าความชั่วนั้นเท่าภูเขา นะเพราะฉะนั้น ในเช้าวันนี้ก็อยากจะฝากกับพี่น้องทุกคนนะครับทำอย่างไรให้เราได้ อ่าน อัลกุรอานทุกวัน และนำความเข้าใจจากอัลกุรอานนั้นมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนะครับอินชาอัลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์